กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม MU Archangel นะจ๊ะ วันนี้เราจะมา ปลุกพลังอุปกรณ์ของคาท่ากันเพราะว่าตอนนี้ เป้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวปลุกพลังเสร็จเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมา วอลกิวกัน ของนี่แบบแน่นคลังมากนึกว่าจะดองไว้ก่อน แล้วค่อยอัพทีนี้ไม่ไหวแน่นจริงดูดิเนี่ย แน่นตรับ เอาออกมาก่อนมาตอนนี้พลัง 20,910,000 เดี๋ยวเราจะไปปลุกพลังกันปลุกพลังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันทีตอนที่ เริ่มวอลกิลกันนะครับ มันใช้ 5 ชิ้นเหมือนเดิม ฟาบ น่าจะปลุกพลังแค่เวล1ก่อน เพราะว่ามัน ใช้ประมาณ35ตัว ผมก็อยากรู้นะว่ามันแม็กเวลอะไร เพราะว่าคาท่า แม็กเวลอะไร เวล2เวล2เวล3งั้นเดี๋ยวไล่เวล1ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าคาท่าแล้วเราก็อยากรู้ว่าปลุกพลังมันยังเท่าเดิมอยู่ไหม เอาออกมา ออกมาให้หมด ตอนแรกว่าจะทำอย่างอื่นก่อนนะเนี่ย เก็บชิ้นส่วนไว้แล้วกะจะไปพัฒนาอุปกรณ์ก่อน แต่นึกไปนึกมา เอาปลุกพลังก่อนดีกว่า ปลุกพลัง ปลุกพลัง 5 ชิ้น ต้องดูอุปกรณ์ด้วยว่าเหลือประมาณเท่าไหร่ โอเค เหลือณปัจจุบันเหลือ2 เหลือ2ชิ้น หินไม่พอ เดี๋ยวเปิดของพวกนี้ เพื่อมันได้ ไม่ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวลองไปดูในตลาดเฮ้ยกาเลตไม่พอ กาเนสไม่พอ ได้หินมาก้อนหนึ่ง ซื้อ ไม่ต้องซื้อเราสร้างได้ สร้างได้ชิ้นหนึ่งซื้อ2ซื้อได้2โอ้โหมีการนี้ได้เหมือนกัน ซื้อ2ใช้1ผสานมา ถ้ามันตันเวล2ก็เหมือนเดิม ใช้อีก35ชิ้น ปับปับ โอเคเหมือนเดิม แม็กเวล2ตอนนี้ผมอัพไปแล้ว1เหลืออีก30เดี๋ยวผมหาอีก30ชิ้นกาเลตหมดด้วยตอนนี้แล้วก็หินปลุกพลังไม่พอ นะจ๊ะก็ประมาณนี้แล้วกันตอนนี้ก็พลัง 21,380,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่มมาค่อนข้างเยอะ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีตอนวอลกิล โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบเก้า อีกประมาณ10กว่าวิก็จะเริ่มศึกชิงปราสาทแล้วนะจ๊ะ หรือจะเป็นเรา เดี๋ยวขอเอากาเลตออกมาก่อน 2,500 อีก50วิเจอกิวอะไรอันแน่เฮ้ยกิวนี้ไม่เคยเจอ กิวนี้เจอ SP โหกิวนี้เยอะคนเยอะจริง กิวผมนี่น้อยมาก วอนี่มันอาศัยแบบไหวพริบจริงๆกับเวลาสุดท้าย3นาทีหรือ2นาทีสุดท้าย ใครได้ไปก็ถือว่าโชค ร้ายไปนะจ๊ะถ้าเหลือประมาณ3นาทีนี่ถือว่าโชคร้ายเลยแหละถ้า2นาทีนี่ถือว่าได้อยู่อาจจะโอกาสเขาตีแตกค่อนข้างยาก เพราะว่าเวลา ตัวกว่าจะเข้าถึงชั้นในก็ใช้เวลานาทีกว่าแล้ว โอเค นับเวลาถอยหลังในการวอลกิลรอบนี้นะครับ คนเริ่มเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาดีครับ เราไปรอนู่นเลยดีกว่า โอ้โหหน้าจอ แหลกแน่นอน ดีนะ iPad เราสเปคสูงรองรับได้พอสมควร แต่ก็สูงมากไม่ได้หรอกเทียบคอมไม่ได้อะแต่ก็มันก็คือ iPad อะ มันก็พอเร่งได้นะจ๊ะ ตีไปลกตีไปลก อัดยังเนี่ยโอเคอัดแล้ว โอ้ทำไมคนนั้นตีแตกอยู่คนเดียว หอคอยมังกรเนี่ยพอมันตีมันจะเหลือประมาณเนี่ย30หลอดสุดท้ายมันจะมีบาเรียอยู่ แล้วบาเรียมันใช้เวลาตีค่อนข้าง นานพอสมควร เรานี่น่าจะได้กัน ช่วงแรกๆปล่อยมันใครได้อะไรยังไงก็ไม่มีปัญหาวัดกันที่ 2-3 นาทีสุดท้าย โอเค เราเป็นโจมตี เราจะฆ่าอย่างเดียวเหลือเวลา 13 นาทีสุดท้าย ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 21,390,000 นะจ๊ะ รอ2นาทีสุดท้ายโอเคหัวสั่งแล้วรอ2นาทีสุดท้าย ตอนนี้ก็ฆ่าอย่างเดียว ตอนนี้ก็ตบอย่างเดียวเลยสิครับไปไหนหมดแล้วครับนอนหมดแล้วเหรอครับง่วงแล้วเหรอครับ อ๋อ ล่วงกันละนาวเลยอะครับน้องๆ พี่ยังยืนอยู่เลยอะ ตีคนหาเด้งเลือดดีกว่า มีคนไหมหนามีคนไหมหนา มีคนไหมหนา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ซื้อกวางไงถ้าซื้อกวางมันอมตะ5วิ หมดจะไปซื้อสร้อยซื้ออะไร แต่กวางจริงๆมันก็น่าซื้อนะใครในแดงเถือกกัน อ๋อ หัวแรงไม่เป็นแรงเลิงนะ หัวไม่แรงไม่เป็นแรงเลิงมันเอารถมาซ่อม มันเอารถมาซ่อมเราก็เอารถไปยิงเด็ ไหนแล้ววะมันเห็นมีอยู่คันวิ่งอยู่แถวนี้ นี่ไงนี่ไง ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว หัวไม่แรงไม่มีแรงเลิงหรอนะตักน้องๆ เหลืออีก10 กว่านาทีโอ้เพื่อนเราเข้าบ้านไหนแล้ว เหลือประตู ใน มันมายืนแอคอะไรตรงเนี้ย ค้างหรือยังไง มังค้างหรือยังไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ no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  มาดิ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  มาดิมาดิ ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิไปไหนอะ โอ้มันวาร์ปอะมันวาร์ป มันวาร์ปอะ โอ้โหเยอะเยอะจัด เยอะจัดอะ อ้าวเรียบร้อยเรื่อง ยิงไม่ไหว พลังผมยังไม่สูงมากยังอยู่ระดับกลางๆอยู่ ถ้าสัก30-40 ล้านนะโหสบาย วันนี้ปล่อยเพื่อนเลี้ยงต้อยเลี้ยงต้อย เขาเรียกว่าเลี้ยงต้อย10 นาทีแรกนี่กำลังมันอย่างเงี้ย กำลังบวกกันเลยเนี่ย ซ่อมแค่ประตูนี่เหรอ เหมือนมีคนเดินออกไปคน นี่ไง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  นี่ไง นี่คนนึงนี่ อะเดอ อะเดออะเดอเราวาร์ปได้ไหม <laughs> วาร์ปไม่ได้ อันนี้ผมอยู่ประตูนี้ผมเข้าไปชั้นนึงดีกว่า ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้เปลี่ยนฝั่งแล้วอะไรกำลังมันเลย สัปดาห์ที่แล้วนี่ยังตึงเลยเจอกิลท็อป3อย่างตึง รอบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย เจอกิลที่แบบมันระดับพอๆกันอยู่ แต่เขาจำนวนเยอะกว่าเราเราน้อยกว่า พอแล้ว ตีคิวไปเลยไม่ตีแล้ว มันอยู่ตรงที่เขาวาร์ปอยู่อะ จะเข้าไปชั้นหนึ่งดิ เข้าไปชั้นหนึ่งดีกว่า มันน่าจะต้องมีคนออกมา ขอเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ช่วงนี้โอ้โหฝนตกน้ำท่วมมากในบ้านผมน้ำก็ท่วม เมื่อคืนไม่ได้นอนตี 3ตี 4น้ำท่วม โอ้ยมันซ่อมนอกอ่ะ นี่น้ำมันลดลงไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกไหมเพราะบ้านติด คลอง ไหลไปลกไหลไป เขาซ่อมนอกอะไอ้เขาซ่อมนี้เขาซ่อมไปเราตีเอา ไปซ่อมไปลูก เดี๋ยวเพชรเตะเอง คนเดียวก็แตกแล้ว ป้อมในอะ ไม่ต้องมีคนอื่นมาหรอกเทวรูปอะ รูปปั้นคนเดียวก็โอ้โหเอา กำลังโม้เลย ไปดีกว่า เดี๋ยวอีก7 นาที 7 นาทีปล่อยเล่นเลย ต้องตีประมาณสัก 2-3 นาทีต้องตีให้แตก แต่ไม่น่ายืนไหวอะมันเยอะจัดอะมันโหมาอย่างกับน้ำป่ามันจะเข้ามาเลยแหละ ผมออกไปนอกดีกว่า ออกไปนอกแล้วค่อยเดินเข้าตลบหลังเอา เขาเข้าไปในกันเยอะแล้ว เราซ่อมนี่เลย ตีมาเหอะ ตีเข้าตีมา ตีเข้าตีมาดิตีเข้าตีมาดิ ตีเข้าตีมาดิตีเข้าตีมาดิ ตีเข้าก็ตีมา อ่ะเรียบร้อยแค่ข้างในเพื่อนเราก็อยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าไปหนูอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป รูปปั้นยังไม่ตีเองยังมาตีประตูยังไง ทำไมอะทำไมทำไม โอ้ทีนี้ก็ซ่อมมันยาวอะบอกเลยอะ ทำไมได้ข่าวว่าเปรี้ยว เวลเยอะแล้วเปรี้ยว มีตัวจี๊ดตัวไง500 กว่าเนี่ยเวลอะ เขามีตัวจี๊ดตวงว่ะ เวล560 กว่ามั้ง เนี่ย567มา มา ทำไมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุม มีตัวจี๊ดตัวหนึ่งทำไมเราไม่เจอเนี่ยโหตัวจี๊ดนอนแล้ว ตัวจี๊ดโดนลุมก็ล่วงแล้วตอนนี้เหลือ5 นาทีปล่อยเลย โอเค5 นาทีสุดท้าย นี่ปล่อยเขาตีเหมือน เราต้องให้มันมีคนได้บ้านไปอีกรอบหนึ่งแล้วเหลือมันนัก2 นาที ค่อยดันโหมเข้าทีเดียวน่าจะได้อยู่ ปล่อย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  ปล่อยให้เขาเข้าไปกันเลย เดี๋ยวเราจะยืนโซโล่เล่นอยู่ตามทางนอก 4 นาทีสุดท้าย ถ้าชุดนี้เข้าได้น่าจะเหลือประมาณ 2 นาที 3 นาที ถ้าชุดนี้ถ้าใครตีได้บ้านปุ๊บ นี่เหลือ 4 นาทีครึ่ง 4 นาทีครึ่ง ได้บ้านมีสิทธิ์แตกอยู่ ต้องรีบไปช่วยดันแล้ว ช่วงนี้เนี่ย ช่วงจุดไคลแม็กซ์คือ ช่วงเวลาอันเป็น มงคล เหลือ 4 นาทีสุดท้าย มีตัวจี๊ดอยู่ตัว เร็ว 500 กว่า ทำไมเนี่ย มาเดินโกโก้คิดว่าหล่อเหลือ 3 นาที รอ 2 นาที รอกันได้แค่ 1 นาทีรอกันได้แค่เพื่อนพูดถูกรอกันได้แค่ 1 นาทีจริง เพื่อนพูดถูก แต่ตอนเนี้ย ต้องตียันให้ถึงสุดในก่อน500 500ก็ล่วงนะ เดินอย่างนี้500ก็ล่วงนะ400นี่ไม่ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย รออยู่ ในกิล อะไรเราอยู่ในห้องกิลอ๋อโอเค เหลือ2 นาที2 นาที 40 วิ ตัวนี้ก็เซิร์งมาก่อน เซิร์งกันอย่างเมามันกันไปก่อนเลยนะจ๊ะช่วงเวลานี้ เฮ้ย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 กูตาย10 วิเดินยาวเลยทีนี้ นี่กี่นาทีเนี่ย2 นาที 2 นาทีมีกลาง อุ้ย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  ดัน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 2 นาที2 นาที โอ้กิววันนั้นได้แน่เลย ไม่น่าได้วันนี้จากสถานการณ์แล้ว กิวมีอยู่กิวดันอยู่ด้านใน ไม่ว่า damage เขาตัวคนเยอะกว่านั่นไง นาที40เนี่ย ต้องยัดแล้วช่วงเนี้ย นาที40นะตอนที่เขาได้บ้านนาที40ดูนี่นาที40นี่จะตีแตกไหม โถมอัดเข้าเนี่ย ใครได้ไปถือว่าโชคดีอะตอนเนี้ย ได้แน่นอนถ้าตีบ้านได้อะ เขาน่าจะไม่ออกมาแล้วเขาน่าจะยืนกันอยู่ข้างในอย่างเดียว นาที เข้าใน ตัว โอ้โห โอ้โห ตัวจี๊ดยืนกันอยู่นี่ ตัวจี๊ดก็ร่วงบอกเลยเจอคนอย่างเงี้ย เยอะขนาดนี้ จะไปยืนยังไง40วิ40วิไอตัวบาเรียหอคอยมังกรประมาณ20กว่าวิ มีสิทธิ์โหมทันอยู่ มีสิทธิ์โหมทันอยู่มีสิทธิ์โหมทันอยู่ มีสิทธิ์โหมทันอยู่ขอสักคลิปหนึ่งเถอะวะ ขอสักคลิปหนึ่งเถอะ20วิ บาเลีย บาเลีย บาเลีย15วิโอบาเลียแตกสวย โอเค เรียบร้อยชนะ ผมตายไปดิ มันเหลือ10กว่าวิยังไงก็ได้บ้าน มันต้องอย่างงี้ดิอัดคลิปแล้วได้บ้าน1วิโอ้โหสบาย เรียบร้อย เรียบร้อยสบายดีครับจ้านี่อันดับเราอยู่นี่ นี่ทำคะแนนไป 5,500 โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูของที่ได้มาโอ้โหหินบานโอ้โหขนนกด้วยขนนก2อันหินสร้างปีก โอเคของก็ตามที่เห็นโอเคเลยนะครับถือว่าดีก็ได้ที่1สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้เลยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ